นั่นนั่น ติดแล้วครับ ติดแล้ว รถแรงติดแล้วครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ กันครับ เดี๋ยวดูรถแรงของพี่รุจครับ <laughs> ดูรถแรง ตอนที่แล้วก็ยังดันมาแล้วครับ รอครับ รอ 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 รอลงแขก เดี๋ยวไปปีนมาคางเลย เดี๋ยวไปเจียนมันเสมอ อันนี้เลยกับรถเลีย ครับ ปีนมาค้าง ปีนมาค้าง <laughs> รุញតិចទៅហើយ เดี๋ยวจะดันรถแรง ถอยกัน ถอยมือ ถอยดู เธอลิง ทำเล่นบ่
ตามเปียกนั่นนี่
เปียกหรอก แค่กระเด็นเฉยๆ <laughs> โอ้ แดดเอาอะ เปื้อนหมดแล้วครับ พี่รุจเอาของมาให้เล่นใหญ่ บ่ยั่วมารุญก็ยั่วคันทมเลย <laughs> ยั่วมารุญยั่วคันตุยๆ ก็ได้ <laughs> มันเก่งพอดเถอะใหม่ มันเก่งหมดกระเร มาลวดหมดกระเรพอด <laughs> ตู้แตรเอ้ย อยู่เช้าค่อยเอาออก เป็นร่องมันเก่า มันตะเลียนแต่ ร่องมัน
กระเทียมเจียว
เคลื่อนบายเลย อบเทียมเจียวเคลื่อนบายเลย
หน่อยกำลังกระโอบเลย
ประเดินผ่านตลาดเดี๋ยวว่า
กระมุมน้ำมันช่วยชาย
วื้อ แต่ก็มัดเบียร์ที่ไหน
มาช่วยสร้างสีสันในงาน